วิสเกอร์แอบตักทรายใส่กระเป๋าอูโน่แบบเนียนๆ อูโน่เห็นเต็มตา แต่พูดอะไรไม่ได้ อูโน่เอาหมอนแมวไปจุ่มน้ำทะเล
Meow.
วิสเกอร์นั่งปุ๊บ เปียกปั๊บ หน้าเบี้ยวทันที บนรถ วิสเกอร์เหยียดขาเบียดเบาะ อูโน่พยายามเบียดคืน จนสู้กันเงียบๆ ด้วยอวัยวะทุกชิ้น อูโน่จะเปิดกล่องขนม วิสเกอร์ใช้หางปิด กลายเป็นศึกเปิดปิดที่ไม่มีใครยอมใคร
Achoo!
แมวเป่าแป้งใส่หมา หมาจามกลับใส่แมว ขนฟูสองฝั่ง จามสนั่นทั้งคัน วิสเกอร์วิ่งเข้าบ้านก่อน เจอพรมเปียกอูโน่จัดไว้ ลื่นแถมไถลเข้าใต้โต๊ะเลยทีเดียว อูโน่ทิ้งตัวลงหมอน แล้วลุกพรวด ทรายเต็มหมอน วิสเกอร์ยืนยิ้มอยู่หลังหน้าต่าง
I got this.
วิสเกอร์ให้ผ้าขนหนูเปียก ให้อูโน่เช็ดหน้า แมว เช็ดไปเช็ดมา
Oh, you got that.
น้ำหยดแหมะเลยจ้าอูโน่มาเจอชามเปล่า
My dinner. Dinner.
วิสเกอร์นั่งกินหน้าตาเฉย แถมกินจากชามที่เขียนว่าอูโน่ด้วย สองตัวนั่งเรียบร้อยบนโซฟา พอเจ้าของผ่านแอบหันมายิ้มเจ้าเล่ห์ใส่กันอีกที
This war isn't over, just paused.
ฝากติดตามอูโน่กับเซอร์วิสเกอร์ หมาแมวจอมป่วนด้วยนะครับ